สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะกับเราสองคนนะคะดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะพี่กุลสาวลักษณ์ค่ะ พบกันทุกครั้งนะคะทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะรายการที่นี่อบจของเรานะคะก็เป็นรายการนะคะที่นำเสนอภารกิจนะคะการดำเนินการด้านต่างๆค่ะของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่ได้ดำเนินการลงไปในพื้นที่ค่ะในการทำกิจกรรมหรือว่าแก้ไขช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราก็ได้ดำเนินกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยสัปดาห์นี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการดำเนินการตามแผนการขับเคลื่อนความร่วมมือพลังบวรนะคะบ้านวัดราชการระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์กับพลังบวรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ วิทยาเขตนครสวรรค์ พุทธอุทยานนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ โดยท่านเจ้าคุณพระเทพปริยติเมธีนะคะ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าคณะอำเภอ สิบห้า อำเภอ กับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โดยนายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนางสุฤทัยเศรษฐนันท์นะคะผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนราชการต่างๆในจังหวัดและระดับเขตได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงดำเนินการตามแผนการขับเคลื่อนความร่วมมือพลังบวร บ้านวัดราชการ เสริมสร้างสังคมสุขภาวะ โดยใช้หน่วยอบรมประชาชนนะคะประจำตำบลหรืออบต.นำร่อง สาม ปี คือพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์กับพลังบวรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะโดยที่มีความเห็นร่วมกันนะคะในการขับเคลื่อนงานตามธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรม แปด ประการของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหรือว่าอปต.นั่นเองนะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตยึดหลักบวรนั่นก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนหรือราชการค่ะร่วมแรงร่วมใจนะคะในการนำพาสังคมเป็นสังคมสุขภาวะเกิดความสงบร่มเย็นประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับแผนการขับเคลื่อนนะคะความร่วมมือพลังบวรบ้านวัดราชการนะคะเพื่อเสริมสร้างสังคมสุขภาวะนะคะด้วยหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหรืออบต.
มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายค่ะ ร่วมกันระหว่างสังคมนะคะ สุขภาวะร่วมกับพระสงฆ์โดยใช้หน่วยอบรมประชาชนหรืออปตนะคะ เป็นกลไกขับเคลื่อนระดับพื้นที่ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมและสร้างสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ประชาชน แปด ด้าน ได้แก่นะคะ ด้านศีลธรรมและวัฒนธรรม ด้านสุขภาพอนามัย ด้านสัมมาชีพ ด้านสันติสุข ด้านศึกษาสังคม ด้านสาธารณสงเคราะห์ ด้านกตัญญูกตเวทิตา และด้านสามัคคีธรรมค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะเกิดให้จะก่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างวัดนะคะแล้วก็ชุมชนทางนี้ทั้งสองฝ่ายก็จะมีการประสานความร่วมมือระหว่างกันและจะสนับสนุนการดำเนินงานตลอดจนการติดตามประเมินผลการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปด้วยค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ยังได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับในการจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะสำหรับการทำงานร่วมกันนะคะพี่กุล
ค่ะ
ระหว่างคณะกรรมการนะคะสุขภาพแห่งชาติคณะกรรมการกขปสามจังหวัดนครสวรรค์ค่ะกขปนะคะก็คือคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนค่ะซึ่งจะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะการสร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายสุขภาพในพื้นที่ซึ่งก็จะมีการจัดประชุมนะคะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะประธานคณะกรรมการเขตสุขภาวะเพื่อประชาชนพื้นที่เขตสามสปสช พร้อมกับคณะผู้บริหารค่ะได้ร่วมการประชุมนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมร่วมกับคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่สามซึ่งนำโดยค่ะท่านดรวิสุทธิ์บุญยโสภิตนะคะรองประธานกขปสามและนายแพทย์สมพงษ์ยุงทองคณะอนุกรรมการยุทธศาสตร์กขปสามค่ะเพื่อเป็นการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานร่วมกันนะคะระหว่างคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติคณะกรรมการกขปสามจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะมีการกำหนดการประชุมนะคะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการประชุมดังกล่าวนะคะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนมุมมองการทำงานนะคะ และแนวทางการหนุนเสริมการทำงานร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสชนะคะ และคณะกรรมการกขปสามจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ประกอบด้วยประเด็นการวางแผนการทำงานค่ะ แล้วก็การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ประเด็นเกษตรสุขภาวะสุขแท้ที่บ้านเกิด ประเด็นชุมชนเข้มแข็งนะคะ และก็ประเด็นระบบบริการสุขภาพเขตเมืองค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะมีหลากหลายประเด็นนะคะที่จะมีการร่วมพูดคุยกันแล้วก็ประชุมกันค่ะซึ่งทางคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะนำโดยท่านนายแพทย์ปรีดาแต้อารักษ์รองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็ร่วมการประชุมด้วยพร้อมกับได้เข้าเยี่ยมชมการทำงานและแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมกันค่ะ
ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ไปร่วมเพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ชื่อว่าเที่ยวสไตล์นวัดวิถีกับวิถีคนทำตาล ตำนานพญาด่างเกยชัย เลิศรสเมนูตาล จัดขึ้นที่อำเภอชุมแสงค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนคนทำตาลนะคะบ้านพญาด่างเกยชัยในโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแห่งความสุขกิจกรรมหลักนะคะส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โดยที่พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ร่วมเป็นเกียรติร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้ร่วมสักการะเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีและสักการะหลวงพ่อทองอยู่ภายในวิหารได้ชมวิถีชีวิตคนทำตาลชมการปีนตาลและการแปรรูปตาลค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะสำหรับภายในงานนะคะก็มีการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยวค่ะอย่างเช่นนะคะสาธิตการทำน้ำตาลโตนดน้ำตาลปึกขนมตาลนะคะไอศครีมจากตาลโตนดตาลลอยแก้วจาวตาลเชื่อมการนวดตาลชมวิวทุ่งตาลที่สวยที่สุดในปัตตภีเลยนะคะชมวิถีชีวิตคนเก็บตาลค่ะชมการปีนตาลผาดโผนนะคะชมการแสดงระบำตาลไหว้พระบรมธาตุเกยชัยหลวงพ่อทองอยู่แล้วก็ได้ฟังเรื่องเล่าตำนานของพญาด่างเกยชัยด้วยค่ะ
ค่ะทางนี้นะคะการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะเพื่อสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กลุ่มกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากนะคะผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะซึ่งกิจกรรมเชิญเที่ยวสไตล์นวัตวิถีกับวิถีคนทำตาลตำนานพญาด่างเกยชัย เลิศรสเมนูตาลนะคะกำหนดในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะณบ้านปากคลองตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะและวันพิเศษวันวาเลนไทน์เฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวไปชมวิถีชีวิตของคนทำตาลนะคะที่บ้านเกยชัยนะคะที่อำเภอชุมแสงค่ะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็สามารถเดินทางไปเที่ยวได้แล้วก็อย่าลืมนะคะมีพิเศษด้วยนะคะสำหรับในวันวาเลนไทน์นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมนี้ด้วยค่ะและส่วนข่าวนี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงค่ะร่วมกับคณะของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ถือโอกาสนี้ค่ะในการสำรวจนะคะแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะท่านได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคณะของนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะที่ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองนครสวรรค์พร้อมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ค่ะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหงและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ โดยการลงพื้นที่เข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงค่ะได้เข้าเยี่ยมนางมาลัยผู้สะอาดอายุ หกสิบแปด ปีนะคะที่บ้านเลขที่ หนึ่งหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ โดยผู้ป่วยรายนี้นะคะ ป่วยเป็นโรครุมาตอยด์มาหลายปีแล้วค่ะ รับยาจากทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์มาตลอดนะคะ สามีทำงานก่อสร้าง หารายได้เพียงลำพังค่ะ และเนื่องจากครอบครัวมีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ ทางอสมหมู่สิบเอ็ด จึงแจ้งทางโรงพยาบาลรพสตบ้านเกาะหงค่ะ เพื่อเข้ามาดูแลผู้ป่วย และทำแผลจากการเกิดแผลถูกกดทับค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ เตรียมส่งชื่อเข้าระบบคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้น เพื่อให้สามารถดำรงชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็เป็นการประสานกับในพื้นที่นะคะในการช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยนะคะโดยที่การเข้าเยี่ยมในวันนี้ค่ะท่านนายกอบจนะคะก็ได้มีการพูดคุยสอบถามอาการพร้อมกับมาได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะน้ำดื่มที่นอนค่ะแล้วก็เงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งนะคะให้กับครอบครัวของผู้ป่วยด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นขวัญและก็กำลังใจแล้วก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเยี่ยมผู้ป่วยเสร็จแล้วนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจแหล่งเก็บน้ำค่ะ ในเขตตำบลตะเคียนเลื่อน เพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือ จุดที่หนึ่งค่ะ ได้ลงสำรวจหนองน้ำด้วนนะคะ ในพื้นที่หมู่หก ตำบลตะเคียนเลื่อน จุดนี้จะมีการเตรียมปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ และและยกพื้นที่เพื่อทำแนวเขตเพื่อสำหรับเก็บน้ำค่ะ ซึ่งเดิมกักเก็บน้ำได้ปริมาณ สองแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรนะคะ หากขุดเพิ่มก็จะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรค่ะ
ส่วนจุดที่สองค่ะได้ไปสำรวจนะคะพื้นที่ที่จะขุดเจาะบ่อบาดาลบ้านหนองน้ำด้วนนะคะหมู่หกค่ะตำบลตะเคียนเลื่อนเพื่อที่จะทำระบบกรอกน้ำบ่อบาดาลนะคะและจุดที่สามค่ะบริเวณของหมู่แปดตำบลตะเคียนเลื่อนนะคะซึ่งพื้นที่นี้มีหนองน้ำเชื่อมกันทั้งหมดหกหนองด้วยกันได้แก่หนองแขมนะคะหนองมาบชุมแสงหนองตอหนองบอนหนองกระทะแล้วก็หนองประดาค่ะพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ ยี่สิบเจ็ด ตารางวานะคะซึ่งหากว่าจุดนี้เนี่ยถ้าหากขุดลอกแล้วให้ลึกเพิ่มจากเดิมอีก สาม เมตร ก็จะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรค่ะ
ค่ะ ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ กับการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทั้งภัยแล้งน้ำท่วมนะคะ ซึ่งก็ต้องเตรียมการไว้เพื่อรับมือไม่ให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะคะ หรือให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ นอกจากจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ และสำรวจแหล่งกักเก็บน้ำแล้วนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ยังได้เดินทางรุดไปเยี่ยมผู้ประสบอัคคีภัยนะคะ หรือไฟไหม้บ้านที่อำเภอลาดยาว เพื่อให้กำลังใจพร้อมให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยค่ะ โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายประมวลสมัครธัญกรนะคะนางสาวชุติมาเสรีรัตน์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตอำเภอลาดยาวนะคะนายสนธิชุ่มจิตนายธรรมเลิศเชิดสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลเจ้าไก่ต่อและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบอัคคีภัย คือนางละมั่นมั่นศักดิ์นะคะและหลานอีกสองคนที่บ้านเลขที่ สี่เก้าสอง หมู่ เจ็ด ตำบลสันต้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
สำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้บ้านในครั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะเพราะว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะทำให้บ้านเสียหายวอดทั้งหลังเลยนะคะแต่ว่าโชคดีนะคะที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยท่านนายกอบจก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็ได้มอบเงินส่วนตัวนะคะช่วยเหลือและมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะส่วนภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเจ้าหน้าที่กองช่างนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้เข้าไปสนับสนุนติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยค่ะโดยสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะเพื่อเป็นการระบายน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ส่วนในจุดที่ประสบภัยแล้งนะคะพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบางเคียน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้สนับสนุนน้ำอุปโภคและบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
แล้วก็ยังมีการดำเนินการเจาะบ่อบาดาลด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่ของหมู่เจ็ดบ้านอุดมพัฒนาค่ะตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เป็นบ่อที่สามนะคะความลึกหนึ่งร้อยเมตรค่ะปริมาณน้ำสิบลูกบาศก์เมตรระดับน้ำปกติสี่เมตรแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะทำให้มีผู้ใช้น้ำเจ็ดครัวเรือนสามสิบสองคนค่ะและก่อนที่เราจะปิดท้ายรายการกันในวันนี้นะคะอยากจะเน้นย้ำนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่แหล่งบึงแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรของเราในตอนนี้ยังคงเปิดให้บริการอยู่นะคะแล้วก็เป็นการให้บริการฟรีด้วยนะคะตั้งแต่เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็จะยังเปิดให้บริการฟรีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยค่ะสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปเที่ยวนะคะเราก็มีมาตรการเข้มงวดเลยนะคะตั้งแต่จุดเข้านะคะก็จะมีการตรวจคัดกรองนะคะวัดอุณหภูมิแล้วก็จะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนด้วยนะคะครบสองเข็มนะคะผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะหรือว่าจะเป็นการกรอกข้อมูลนะคะในใบของเจ้าหน้าที่ที่จะมีเตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็ในส่วนของจุดการแสดงนะคะที่อควาเรียมค่ะแล้วก็การแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียวนะคะซึ่งเราเปิดสองส่วนนี้นะคะให้คุณผู้ชมได้ท่องเที่ยวกัน
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละจุดค่ะเขาก็จะมีการคัดกรองนะคะมี จุดสำหรับนั่งรอนะคะจำกัดจำนวนคนค่ะที่จะเข้าไปภายในอควาเรียมนะคะหรือว่าจะไปนั่งชมการแสดงจระเข้หวาดเสียวค่ะซึ่งมั่นใจได้เลยนะคะว่ามาตรการความปลอดภัยของเราเข้มงวดแน่นอน
ค่ะค่ะและในส่วนของบัวนักท่องเที่ยวนะคะที่อยากจะนั่งเรือออกไปชมความงามของทุ่งบัวแดงกว่าพันไร่นะคะณบ้านรางบัวนะคะทางแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรนะคะก็มีเรือไว้บริการค่าบริการเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะใช้เวลาในการเดินทางไปกลับสามชั่วโมงนะคะส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการชมบัวแดงนะคะที่สวยงามที่สุดคือช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าค่ะไปจนถึงไม่เกินเวลาประมาณสิบโมงค่ะนักท่องเที่ยวก็จะได้ถ่ายรูปกับบัวแดงที่เบ่งบานสวยงามนะคะแต่ขอให้นักท่องเที่ยวนะคะโทรมาจองก่อนล่วงหน้าค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด สี่ ห้า สอง สอง หรือ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ค่ะ กับสถานการณ์โควิดของเรานะคะเรายังคงต้องปฏิบัติตนตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ การอย่าตกค่ะอย่าลืมนะคะใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ชัยชนะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการที่นี่อบจและเราสองคนแล้วนะคะวันนี้ค่ะไม่ลืมที่จะขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะกับร้าน
ชาลีคอฟฟี่
ตั้งอยู่ที่ บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ตรงข้ามกันเลยนะคะมีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ยังมีขนมมีเบเกอรี่ด้วยนะคะที่คอยให้บริการกับคุณผู้ชมนะคะใครที่อยากจะมาหานั่งที่นั่งดื่มนะคะเครื่องดื่มกาแฟหรือว่า
บรรยากาศดีด้วย
ใช่ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเลยนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะคะติดตามรายการที่นี่อบจข่าวสารกิจกรรมต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประจำในทุกวันศุกร์นะคะและกลับมาพบกับเรากันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมกดถูกใจนะคะแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และทาง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ